โย สวัสดีครับทุกคน อยู่กับผมเอง Gaming TV วันนี้ผมกลับมาแจก ID เรียบร้อยแล้ว ขอโทษที่หายไปนาน คลิปที่เท่าไหร่ part ที่เท่าไหร่ไม่รู้แล้ว วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูนี่ ไก่ตันกีตาร์บลูคใช่แล้วนี่คือไก่ตันบลูคนะครับ นี่เป็นไง นี่กีตาร์โอ้โห มันจ้าซะเหลือเกินนะ ดูหมัด superhuman พร้อม PVP แล้วก็ผลน้ำแข็งตื่นใครไม่เชื่อเดี๋ยวพาไปดูเลย ตื่นทุก skill บอกเลยแม่ ยังตึง โอ้โห เอาไปต่อ combo เอาไป one shot สบายครับ ใคร combo แม่นๆ กีตาร์บุ๊กก็มีนะครับ นี่มันโคตรจ้าเลย โอ้โห แม่งโคตรดีเลยดูน้ำแข็งตื่นนะครับ ส่วนกติกาในการได้รับนะครับ เดี๋ยวจะมาบอกเนาะ นี่คือของทั้งหมด นี่ว่ากีตาร์สีแดงครับ นี่บอกเลย แล้วก็มีผลได้แถมให้ด้วย แล้วก็มีนี่ครับ มีซังไดวาโดและซูซุยครับ พร้อมทำสามดาบครับบอกเลย ดู นี่เห็นป่ะ มันพร้อมทำสามดาบโซโลแล้ว ไปฟาร์มาร์ทมาก็รวมดาบไปแล้วครับ นี่ ดู บอกเลยนะครับ แค่นี้ก็รวมดาบนะครับทำสามดาบสบาย เงินพร้อมนะครับ เงินพร้อม fragment พร้อมทำนะครับ ใกล้นี่ฮาคิสีรุ้งนะครับ ทีเด็ดของเรา นี่เป็นไง โคตรเท่ครับ ผมจัดให้นี่เป็น ID บลูกนะครับ เพราะว่ามันใกล้เคียงเนาะ นี่นะครับ เรามีหลายอย่างนะที่ใกล้เคียงกับบลูกนะครับ ผมก็เลยตั้งชื่อ ID นี้ว่าไก่ตันบลูกและกติกาในการที่เราได้รับนะครับ ในการที่คุณจะได้รับ ผมขอผู้ติดตาม 1,000 ใช่แล้วครับ ผู้ติดตาม 1,000 จะทำการแจกเลยนะครับ นี่เป็นไง กีตาร์ถือว่าแรอยู่นะ ขอผู้ติดตาม 1,000 ขอยอดวิวสัก เท่าไหร่ก็ได้ยอดวิวเท่าไหร่ก็ได้แต่ขอผู้ติดตาม 1,000 นะครับไลค์กับยอดวิวแล้วแต่คนดูเลยนะครับ แต่ช่วยกดไลค์ก็ดีนะไม่กดไลค์ก็ไม่เป็นไรแต่กดไลค์ก็ดีนะ <laughs> แล้วก็นี่ก็จะเป็นคร่าวๆของ ID นี้นะครับ นี่กีตาร์บุ๊กผมเชื่อว่าเป็นของแรงที่ใครๆอยากได้นะครับ นี่ฮาคิสีรุ้งบอกเลยว่าแรจัดๆนะครับของเนี่ยกีตาร์บุ๊กเนี่ยถึงมันจะไม่ได้ทำยากขนาดนั้นนะ stat ไปเลียวเองนะ stat มันแถมมาให้ผมไม่ได้เป็นคนจัดให้นะครับค่าหัวอยู่ที่ <laughs> 900,000 นะครับไงก็ไปล่าค่าหัวกันเอาเองนะผมไม่ล่าให้นะครับ ค่าใครอยากได้นะครับก็รอนะครับผู้ติดตาม 1,000 นะครับ